This my vlog in YouTube นะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DOODEN Vlog นะครับผมวันนี้ผมก็เป็นวันที่ผมจะเอาเครื่องฟอกนะครับที่ผมรีวิวเมื่อคลิปก่อนนะครับไปส่งเจ้าของร้านนะครับเจ้าของทางโรงกันนะครับ
ครับ ผมสองตัวนี้
สองตัวนี้นะครับ นี่
ขายแล้ว
ขายไปเรียบร้อยนะครับรวดเร็วมากนี่เป็นตัวโปรนะครับไม่มีราคานี้แล้วนะครับถ้าเป็นตัวใหม่นี่น่าจะราคา 8,000 กว่าเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
สินค้าแนะนำ
ตัวนี้สินค้าแนะนำ เดี๋ยวตัวใหม่นะครับคิดว่าน่าจะประมาณ 8,900 นะครับผมของเข้ายังไงนะครับเดี๋ยวผมอาจจะแบบให้มาบอกเพื่อนๆอีกทีนึงแล้วกันเนาะ
ครับผมครับแผ่น HEPA ในท้องตลาดเนี่ยจะมีหลาย เกรดแผ่น HEPA ของ Samsung เนี่ยจะเป็น HEPA Class 13 ซึ่งดีสุด ในท้องตลาดตอนนี้เลย
เป็น
HEPA Class 13
HEPA Class 13 นะครับคือเกรดดีสุดเลย
ครับแล้วก็ผิวตรง HEPA เนี่ยด้านนอกเนี่ยจะเคลือบสารยั้งแบคทีเรียแล้วก็เชื้อโรคอะไรด้วยบางทีลูกค้าก็ถามว่าเอ๊ะแล้วพวกเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเนี่ยจะกรองได้ยังไงเราก็บอกว่าเนี่ยทางแผ่น HEPA เป็นด้านในเนี่ยเขาจะเคลือบ
ใช่
เอาไว้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสอะไรตรงด้านในมั่นใจได้เลยครับ
ตรงนั้น โอเคก็เดี๋ยวผมเอาสองเครื่องนี้ไปส่งนะโอเค
รีบๆหาซื้อกันนะครับของจะหมดแล้ว
เดี๋ยว รีบๆหาซื้อของจะหมดแล้วนะครับผมพรุ่งนี้นะครับจะส่งไป2ที่นะครับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นในเชียงใหม่นิมมานนะครับผมจะไปส่งด้วยมือของตัวเองนะครับเครื่องหนึ่งเนี่ยจะส่งที่นครศรีธรรมราชนะครับ ก็ดีใจกับผู้โชคดี2ท่านด้วยนะครับเพราะว่าราคานี้ไม่มีแล้วราคา ตัวที่เป็นราคาเต็มเนี่ยครับก็น่าจะประมาณ 8,900 นะครับผม เดี๋ยวถ้าไงถ้า confirm ไงเนี่ยผมจะเขียนไว้ที่ description แล้วกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่เนาะรีบติดต่อเข้ามาแล้วกันเพราะว่าร้านนะครับเป็น dealer เนาะก็ได้มาแค่10เครื่องเหมือนกันนะครับมีแค่นี้จริงๆนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึง สถานที่ส่งลูกค้าที่อยู่เชียงใหม่แล้วนะครับผมนี่นะครับ เอาไปส่งเป็นคนเกาหลีนะครับที่มาพักที่เชียงใหม่ หนัก <laughs> ได้อยู่ <laughs> ลูกค้าเป็นคนเกาหลี ชื่อคุณ
진숙
ชิมจินซุ
심진숙.
เมนู แรกนะครับ เราต้องแกะตรงรูตรงนี้นะครับผม It's open here. Yes, open and
Remove the plastic bag from the filter before use.
เปิดเอาพลาสติกออกติดตรงไส้กรองด้วยนะครับผม This the filter. Yeah. Be careful.
Okay.
โอเค โอเค
Then this.
ตรงไหนวะเนี่ยพี่
คนอื่น
So in Korea you use the Samsung brand?
Samsung and LG.
Oh, LG.
<laughs> I have many air purifiers.
My phone is Samsung too. Okay. <laughs> It's already work right there. Okay. This is my name card. Yeah.
Okay. By the way, would you like to drink Korean tea?
You have a Korea. Okay, thank you.
I made
Oh, you make you by yourself?
Uh-huh.
Really? เขาบอกว่าจะมีชาที่เขาทำเองด้วยนะครับ จากเกาหลีเลยนะครับโอเคโชคดีมาก Is what's the name of tea?
Ginger date.
Ginger date.
Ginger and date tea.
Ginger and date tea.
This is date.
Oh, is it?
This is date.
Oh.
이건 내가 먹.
พี่ต้องชิมแล้ว อันนี้คือสี
นี่ถ้าเราอันนี้คือยังไม่ได้เปิดไฟ
แสง ยังไม่ได้ไฟ
ต้องการดูสถานะ หรืออันนี้คือว่าอันนี้คือไว้ใช้ตอน นอน
Thank you. You can turn on light for
Okay.
มาชิมชากันนะครับผม
Ginger
Ginger and date.
and
Ginger tea. Yeah.
พุทราจีน
But bigger.
พุทราจีน
พุทรา
The similar in Thai เก๊กฮวย
Yeah.
Very similar. Nice. You thank you so much.
You're welcome.
Okay, 감사합니다. Okay, ขอบคุณค่ะ
Oh, you can see it.
Thank you.
ฮะ
Cup, please.
อ๋อครับ
Finish. Yeah. Bye.
ภารกิจนำส่งเครื่องฟอกนะครับ ก็สำเร็จไปเรียบร้อยนะลูกค้าที่อยู่เชียงใหม่ก็ใจดีมากๆนะครับว่ายังเหลืออีกเครื่องนึงที่ผมจะต้องเอาไปส่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งที่น่าจะเป็นเคอรี่นะครับผม โอเค ไปกันเลย ก็นี่เรามาส่งอีกที่นึงแล้วนะครับผมไปนครเลยนะ นครราชสีมานะครับผมส่งที่เคอรี่ไปเลยครับ ถ่ายวิดีโอจะไปตัดต่ออยู่ครับ คนไหนๆก็มาแล้ว อ๋อเขาไม่ถ่ายเหรอ โอเค อ๋อโอเค คนน่ารักดี หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog ของผมนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาสนับสนุนช่องนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ไอทีที่เรามั่นใจว่าดี เราคิดว่าดีอ่ะเราก็จะมาลงขายอีกนะครับ อุปกรณ์ไอทีอื่นๆ อย่างเช่นหูฟังหรือจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม กดติดตามไปเลยนะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ เมียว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  เมียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้อ้อนจริงๆเลยเมียวเหมียว ม้วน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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหมียว